ก็ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไรจึงดูดีอย่างนี้ ความคิดอะไรผิวเธอถึงดีแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณมากับใครขอเข้าไปเจอได้ไหม แต่ที่รู้คือคุณได้ใจไปหมดแล้ว ไม่อยากเชื่อ ว่าสายตา จะได้พบ คนที่กำลังตามหา อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันก็อยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี
ผมบอกกับคุณเลยนะอย่างคุณน่ะเต็มสิบก็แค่คนนั้นเดินเข้ามานะทำทุกคนน่ะเงียบอีกอยากรู้คุณชื่ออะไรฮะรู้ไหมคุณทำผมหวั่นไหวให้อย่าเพิ่งเดินไปไกลมารับผิดชอบด้วยสิ
ที่ผมให้คุณเต็มสิบเหมือนตัดสินโอลิมปิกถ้าผมได้คุณเป็นแฟนจะคอยดูแลคุณอย่างดีจะหยุดคุยกับทุกคนนี้ทันทีและสัญญาว่าต่อจากนี้จะมีแค่คุณเพียงคนเดียวจะยอมปรับตัวเป็นคนดี
เห็นอมเงียบๆแบบเนี้ยแต่อมก็รักเป็นจะไปรับไปส่งจะไปห่วงจะไปหลงผมไม่ได้รอเล่นให้อยากโทรหาทุกเวลาให้คุยกับเธอเหมือนมีค่าให้เธอจะทำไงเงินอยากคู่กับเธอเหมือนโอมฟลุกอะ
คุณอาจจะเจอคนไม่ดีคนที่เจ้าชู้แค่อยากให้รู้ว่าอย่าเอาคนคนเดียวมาตัดสินแค่อยากให้คุณเปิดหัวใจรักกันไปเดี๋ยวมันก็ชิน
จริงปะจ๊ะ
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันอยากจะได้คนนี้เป็นแฟนถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันนั้นอยากจะได้คนโน้นเป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนและฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้เธอนั้นเป็นแฟนก็ดี
นี่เป็นช่วงเวลานานๆเนาะที่เราได้กลับมาทำงานร่วมกัน ก็คงคิดถึงและเราล่ะคะ คิดถึงคนที่ยืนข้างๆไหม
ก็คิดถึงครับผม
ทำไมมันต้องมีก้อด้วยครับผม
อะไรนะครับ
มีก้อทำไมอะ
คิดถึงครับ
อย่าพูดว่าก็เห็นไหม
โอเคโอเคครับ
คิดถึงก็บอกคิดถึงพูดใหม่คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงเว้ยไปเตะบอล
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางวีไลฟ์พาร์ทของเราตอนนี้คงจะจิกหมอนขาดแล้วนะคะ อ่ะกลับมาที่เมื่อกี้
ครับ
ครับ
ขอย้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้ไม่ได้จิ้นทำไม ต้องเลือกเพลงนี้เพลงนี้เป็นแบบว่าที่เราซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นล้านเพลงทำไมจิ้มเพลงนี้แฟน ใครอยากจะแก้ตัวหรือจะสารภาพอะไรก็ได้ค่ะไม่ต้องแก้ตัว
แฟนว่าไงแฟน อย่างเงียบสิฮะ
คิดคำตอบอยู่
ฝึกลูก
อย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ
โอเคโอเค
อย่าให้คนจับได้
โอเคครับ เพลงมันน่ารักใช่ไหมล่ะเพราะว่าแบบ
ครับ
ไม่เอาจริงๆเพลง
เพลงมันน่ารักฮะน่ารัก
ที่ฉันไปดูของพี่นิวมาพี่นิววางสมุดให้ดูแล้วก็คือเพลงมีเป็นล้านน่ะทำไมสองคนนี้จิ้มเพลงนี้คือมันมีเพลงน่ารักอีกเยอะ
ก็นี่คือหนึ่งในล้านไงครับผม
โอม
ครับ
ยังไงสิ
ผมตามที่น้องเขาพูดแหละครับผม
อะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งเลยเสียการปกครองซะแล้ว คือยังไงคะเราเป็นคนที่ให้เกียรติคนที่ โอมได้ยินข้างล่างไหมลูก
ผม
ข้างล่างเมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรนะโอม
อะไรนะครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
มันมีอยู่สองคำโอมอยากจะพูดคำไหนระหว่างกลัวคนที่เรารักกับกลัวเมีย พี่เป็นพี่พี่เลือกไม่ถูกเป็นพี่พี่จะเลือกคำว่ากลัวเมียไปเลย ทำไมนะคะโอมให้เกียรติหรือว่าโอม
ถ้าอยากมีชีวิต happy life ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับผม
Happy wife
โอ้ ย
Happy life Happy wife
ยอมนึกได้พอดีนึกได้พอดี
อ่ะ
วันสุดท้ายแล้วเอาหน่อย
เอาหน่อยให้เต็มที่
เล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย
มันเป็นวันสุดท้ายของการแสดงพรุ่งนี้เรื่องจริง
ครับ
เอาเลยลูกวันนี้หนูแสดงให้เต็มที่เลยลูก อ่ะขออนุญาตถามทั้งสองหน่อยตั้งแต่วันเจอกันครั้งแรกรู้สึกไงเหม็นขี้หน้าไม่ชอบหน้าหรือว่าเฮ้ยคนนี้เหรอจะมาคู่กับเราแต่ละคนรู้สึกไงบ้างอ่ะฟลุ๊คก่อน
ของฟลุ๊คน่าจะเป็นอย่างหลังครับผมหมายความว่าคือเราเจอเขาเราก็แบบเห็นว่าเขาแบบใครจะมาเล่นเป็นพี่ดีนดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอเขาวันแรกคืองานเปิดตัวนักแสดงใช่ไหมครับก็ตั้งแต่
อืม
ครับ
นั้นมาก็เริ่มทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆแล้วก็แบบค่อยๆสนิทกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องแบบเวิร์กช็อปด้วยกันหลายเดือนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องถ่ายด้วยกันก็ตั้งแต่นั้นมาก็แบบเห็นหน้าเขาเกือบ
ค่ะ
ทุกวันเลยแบบทำงานด้วยกันตลอดเลยอะไรเงี้ยเกือบจะทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในช่วงงานต้องเวิร์กช็อปคือต้องมีการแบบว่าสวมบทบาทเราต้องเข้าถึงอารมณ์ของนักแสดง
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าก็ไม่เห็นจำเป็นฉันน่ะได้ยินแบบเคยได้ยินพี่เจมส์หนังหน้าโรงเคยเมามาอะไรคือการที่เธอสองคนคือแบบลงมาจากรถเดียวกัน
เร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รถตู้มันกว้างครับรถตู้ผมว่า
อ๋อ เข้าใจ
อยู่กันเยอะๆอบอุ่นดีครับผม
พี่โอมเขาใจดีไงเขาแบบว่าให้น้องแบบเดินทางไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ
จุดหมายปลายทางเดียวกันครับผม
ครับ
อืม The end นะคะขอบคุณแหล่งข่าวขอบคุณแหล่งข่าวจากพี่เจมส์ด้วยนะคะเดี๋ยวส่งข่าวมาใหม่ได้นะคะอ่ะคุณของฝั่งคุณคุณโอม
ครับก็รู้สึกเอาตรงๆก็รู้สึกถูกชะตาเขาที่แบบเขา
Destiny
คืออย่างที่เจอเราจะเจอคนแบบเราพอเราเจอคนแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนคนนี้เขารู้ดู nice อย่างที่ผมเคยพูดตลอดว่าแบบเขาดูแบบดูเป็นมิตรกับทุกๆคนดีเขาดูชื่อดูแบบ มิตร <laughs> มิจฉาชีพอะ ดูเป็นมิตรกับทุกคนดูแบบยิ้มง่ายดูแบบเอ้ยแล้วพอเราคุยเราเป็นคนคุยน้อยเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วพอเราเจอเขาแบบแล้วก็แบบได้เข้าคู่ได้เข้าอะไรมันก็เพลินดีครับเพลินดี
อ่า
เพลินดีใช้อะไรผมนะถ้ามันจะนอนน้อยโทษครับโทษ
<laughs> ก็มีคนมาลายละลายกำแพงน้ำแข็งคุณได้ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อ่าเอาล่ะเอาล่ะงานให้ช่วงสุดท้ายให้พูดอะไรถึงฝ่ายตรงข้ามสักนิดหนึ่งที่อยู่ด้วยกันมาตรงนี้
ก็ขอบคุณนะครับก็ วันนี้เนี่ยมันเป็นแฟนมีตเห็นเขาบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของด้ายแดงแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะขอบคุณพี่โอมมากๆเลยที่ ตลอดเวลาที่เราถ่ายทำด้วยกันมาตั้งแต่เวิร์กช็อปพี่โอมก็เป็นคนที่แบบ น่ารัก กับทุกๆคนเสมอแล้วก็ อยากจะขอบคุณมากๆที่คอยเป็นแบบเป็นห่วงเป็นใยคอย ถามสารทุกข์สุขดิบตลอดเวลาอะไรเงี้ยบางทีคำเล็กๆน้อยๆมันมีค่ากับเรามากๆเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ
คุณค่ะ โอมไปถึงไหมลูก
ร้อยวันพันปีไม่เห็นเขาพูดอย่างนี้เลย
ยังไงเหรอคะอยู่เบื้องหลังอยู่ด้วยกันเขาพูดอะไรเหรอคะ
อันนี้เอาเผาใช่ไหมฮะ คือเดี๋ยวนี้เขาแสบแสบแสบแบบว่ามีการแบบลูกล่อลูกชนเก่ง
ยังไง
จะมาถามอีกว่ายังไง
<laughs> อ่ะโอเคอ่ะ
ครับผม ถ้าบอกอยากจะบอกความรู้สึกอะไรที่แบบที่ผ่านมาก็อยากจะบอกว่าก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่แบบอย่างที่บอกว่าเป็นคู่ที่ดีมาตลอดเป็น partner ที่ดีแบบคอยแบบ อย่างที่บอกว่าเราให้กำลังใจกันและกันตลอดเวลาที่เราเหนื่อยเราท้อเราอะไรเรา จริงๆเราก็คุยกันรู้เรื่องก็เหมือน คือผมเป็นคนพูดกับใครไม่รู้เรื่องอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเราคุยกันรู้เรื่องเราแบบเอ้ยต้องการแบบไหนอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าคู่เข้าซีนมันก็จะแบบว่าง่ายในการแบบเป็นดีนพามให้อย่างเกือบ 100% ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะจริงๆสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาปีกว่าๆไงก็ เรายังไม่ได้จบแบบจบดีนพามจบอะไรไว้เท่านี้แต่ว่าเราก็ยังเดินต่อไปอย่างที่ผมบอกเราจะ ไม่หยุด <laughs> ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม ครับเราก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆจับมือจับมือกัน มิตรภาพที่ดีคงต่อไปครับ
คือเมื่อกี้ ไม่ใช่ อย่าทำร้ายนักแสดงพี่
นักดนตรีนี่เขายังไงครับเนี่ย
อย่าทำร้ายนักแสดงพี่อย่าทำร้ายนักแสดงพี่
สงสัยเขาอยาก sound check ก่อน sound check sound check
อ๋อ เดี๋ยวไปเคลียร์นักดนตรีก่อนนะครับเนี่ย
อันนั้นนะคะขอขอบคุณนะคะทั้งสองคนมากค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
บอกเลยว่าเดี๋ยวฟินอีก